ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ตาได้ข่าวมาว่าพี่ตาโดนพูดได้ไหมว่า Romance Scam
โดนหลอกให้รัก
<laughs> มันเป็นมายังไงครับพี่ตาเริ่มยังไง
พอรู้ตัวว่าโดนหลอกโดย Romance Scam เนี่ย คิดอยู่นานมากเลยว่า เราจะบอกคนอื่นดีไหม อายนะมันอายนะมันอายนะ หลายๆคนคงเจอเหมือนกันไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็คือมีคนทักมาทางโซเชียลมีเดียของตั้นเนี่ยก็คือทักมาทาง inbox ของ Facebook พอเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่คุยแล้วก็จะทิ้งแล้วก็ทักมารำคาญนักก็จะบล็อกทิ้งแต่คนนี้ยังไงก็ไม่รู้คลิกเข้าไปดูในโปรไฟล์เอ้ยดูดีเว้ย <laughs> ดูดีเป็นหล่อแบบว่าเป็นหนุ่มหล่อตี๋หวั่นไหวหวั่นไหวเอ้ยดูดีแล้วก็ดูโปรไฟล์มันดูดีดูดีมาก
หวั่นไหวอ่ะพี่ตาหวั่นไหว
ดูแบบว่าดี เกินจะเป็นจริงอะอย่างเงี้ยเราก็อ่ะลองคุยดูอะไรอย่างเงี้ยคุยดีคุยแบบดูเหมือนคุยกับเพื่อนคุยกับคนแบบมีการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมพี่ตา
เป็นภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะแล้วก็เอาไปผ่าน ChatGPT ไปผ่าน Google
อื มอืม
แปลอะไรอย่างเงี้ยก็คุยคุยคุย แล้วตอนแรกเราก็ไม่ยอมคุยแล้วก็บอกไม่ฉันไม่คุยกับเธอหรอกเพราะเธอเป็น scammer แต่ถามมันอย่างเงี้ยอยู่หลายวันเลยนะถามว่าแบบ you เป็น scammer ฉันไม่คุยทำเงี้ยแต่มันก็แบบทำเนียนเนี่ยก็คุยคุยคุยแล้วก็แบบจนสักพักหนึ่งก็เริ่มสนุก
<laughs>
<laughs> แต่ก็ยังระแวงตลอดเวลา
ครับ
เริ่มคุยวันที่ประมาณวันที่4ที่5 มิถุนายน
อืม ครับ
ก็ คุยไปสักพักหนึ่งเขาก็จะส่ง dashboard อันหนึ่งมาให้เราดูบอกเนี่ยฉันเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในคริปโตนะฉันลงทุนทีนึงนะภายในเวลา30นาทีเนี่ยไอได้กำไรเนี่ยเขาก็โชว์ให้ดูว่าได้กำไร
อืม
12,000 เหรียญได้กำไร 20,000 เหรียญเงี้ยดูมันเยอะเนาะหมื่นกว่าเหรียญก็ 300,000 กว่าบาทใช่ป่ะเลยแล้วสักพักก็ชวนว่าอยู่มาลงทุนกับเราสิเราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็บอกไม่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 ฉันไม่สนใจการลงทุนที่คริปโตฉันไม่มีความรู้ก็ไม่หลายวันเขาก็ชวนลงทุนหลายวันแล้วก็บอกไม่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  จนแบบเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ถ้า you ไม่เชื่อเนี่ย I จะแสดงความจริงใจโดยการส่งบัตรประชาชนมาให้เราเป็นคนจีนเกิดที่เซี่ยงไฮ้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้มีชื่อมีอะไรเงี้ยเรียกเราก็ดูให้มันน่าเชื่อถือมีบัตรประชาชนหน้าหลัง
อืม อืม อืม
แล้วบอกเอ้ยแค่บัตรประชาชนน่ะ you ก็ปลอมได้สิเขาก็ส่งพาสปอร์ตมาให้อีก
โอ้พาสปอร์ตเลย
อ๋อส่งพาสปอร์ตมาให้ไงเนี่ยแล้วก็ดูรูปตรงกันอะไรเงี้ยแล้วก็บอกอะไรเงี้ยก็เราก็ยังไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าอ่ะไม่เชื่อหรอกอะไรเงี้ยบอกอ่ะอย่างนี้เพื่อแสดงความ จริงใจเดี๋ยวฉันจะลงทุน ให้คุณก่อน
อืม
เอาเงินของเขาลงทุนให้เขาก็ให้เราเข้าไปในลิงก์ที่เขาเปิดมาให้เขาส่งลิงก์มาให้เป็นลิงก์เป็นเว็บไซต์ชื่อ
ครับ
Muro Pro
อืม
เราไม่เคยรู้จักแต่พอเข้าไปดูมันน่าเชื่อถือมากเลย
ครับ
you ทำตาม I มันบอกมานะเขาก็เอาเงินเขาใส่ให้เรา200เหรียญ
อืม
แล้วก็ให้เราลงทุนตามเราได้กำไรกลับมาเนี่ย30เหรียญ
หมายถึงกำไรขึ้นเห็นจริงๆใช่ไหมพี่ตา
เห็นจริงๆก็คือเห็นใน
อืม
dashboard
อืม
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันคือ
อืม
dashboard ที่เป็นแก๊ง scammer
อืม
ตอนนั้นยังนึกว่าจริง
ครับ
นี่บอกตรงว่าที่บอกว่าอายไม่กล้าบอกเนี่ยเพราะว่าบางจังหวะเราก็นึกว่าจริง
อืมเพราะมันเหมือนมากใช่ไหมพี่ตา
เราก็นึกเหมือนมากการพูดคุยเหมือนมากไม่เหมือน scammer ไม่เหมือนคุยกับคนที่แบบ เป็นใครก็ไม่รู้แต่
อันนี้ผมแวะนิดหนึ่งในมูดอื่นๆนะพี่ตามีคุยกันอื่นๆไหมนอกจากเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องบิตคอยอะไรเงี้ย
เออ มีสิมีระหว่าง2-3อาทิตย์แรกแกก็คุยเรื่องอื่นเรื่องชีวิตส่วนตัวเขาก็เล่าว่าเขาเป็นใครเกิดที่ไหนเคยมีแฟนมากี่คนทำงาน
อ่า
คุยเรื่อง กินข้าวยังไงคุยเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแฟนกันอะ
แล้วก็มี แล้วก็มีแลกเปลี่ยนรูป
แลกเปลี่ยนลูกก็
ทรง
มีบ้างแต่น้อยตัวเองก็จะระมัดระวังตัวเวลาสมมุติว่าจะให้
อืม
เขาอยากส่งรูปแล้วก็จะส่งรูปจานอาหาร
อ่า
ที่มีรูปหมาส่งรูปหมาซึ่งเราจะไม่ส่งรูปส่วนตัวเราอยู่แล้ว
privacy เรา
privacy คือตัวเองเป็นคนที่แบบไม่ถ่ายรูปบิกินี่หรือไม่ถ่ายรูปโป๊ส่งให้ใครอยู่แล้วเพราะไม่เคยถ่ายอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ครับ
เราระวังตัวอยู่แล้วไม่ส่งแต่เขาก็อาจจะมีรูปเราที่เราเคยลงในโซเชียลมีเดียเรามั่นใจว่าเราแบบเราไม่มีรูปแบบนั้นแต่ก็จะส่งแต่เขาก็ส่งรูปเข้ามาให้ดูบ้างส่งรูปตอนก่อนจะนอนอะไรกันส่งรูปตอนมาสก์หน้าคือคุยกันคล้ายๆเหมือนแบบเป็นคนคบกันเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม <chuckles> คนคุยคนคุย
ฉันเนี่ยอยากจะสร้างอนาคตร่วมกับคุณเขาพูดนะนี่โรแมนต์มากเลย
<chuckles>
ฉันจะลงทุนให้คุณก็ลงทุนเนี่ย200เหรียญแล้วก็จนได้กำไรมา30เหรียญแล้วมันน่าเชื่อตรงที่ว่าไอ้30เหรียญเนี่ยเขาโอนกลับมาแล้วเราสามารถใส่เลขบัญชีของเราเองแล้วเราโอนเงินเข้าบัญชีเราได้ด้วยเราได้เงินกลับมา
อืม อืม
7,400 กว่าบาทแล้วเฮ้ยได้เงินจริงๆด้วยว่ะ
อืม
ทีแรกก็เริ่มงงละ
ซึ่งก็คือส่วนต่างกำไรที่ได้มา
ได้เงินของมันมาด้วยไงก็คือได้มา230เหรียญคือ
อ่า อ่า
เงินที่มันลงทุนไป200 และได้กำไรกลับมา30 ภายในเวลา20นาที
อ่า 30 โดยประมาณ
เฮ้ยมันเป็นการกำไรประมาณ 15%
อืม
ถูกปะพอหลังจากนั้นก็คุยกันอีกใช้เวลาคุยแบบเป็นเดือนเดือนอะ
อืม
คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ตื่นเช้ามา Good morning กลางวันกินอะไรตอนสายกินกาแฟอะไรเงี้ยคุยกัน
<chuckles>
จริงๆอาย
In love เหรอได้ in love <chuckles> แต่ก็คือถือว่าเขาแยบยลไงใช่ไหม
แยบยลแยบยลเหมือนเราเหมือนเรากำลังคุยแบบคนคุยคุยเลยแล้วมันเด็กด้วยไง
อืม
มันเป็นหนุ่มหล่อเด็กกล้ามแน่น <laughs> อายุ40
<laughs>
กำลังดีอะไรเงี้ยกำลังดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคุยก็แบบ
ครับ อืม
แต่ก็บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าไม่โอนไม่โอนไม่โอนถ้าถึงเวลาโอนไม่โอนอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี่ก่อนนอนต้องดูหนังก่อนนอนตอนนี้ไม่นั่งคุยกับผู้ชายก่อนนอน
อ่า อืม
<laughs> ทำอย่างนี้อยู่อ่ะสักพักหนึ่งมันก็บอกว่ามันให้เราไปเปิดบัญชีของ Exchange ที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยนะทีแรกมันบอกให้เราไปเปิด Binance เลยนะ
อ่าครับ
แต่เราเปิด Binance ไม่ได้มันมีปัญหาเรื่องการยืนยันตัวตน KYC อะไรไม่รู้เราก็เลยไปเปิด
อ่ายืนยันตัวตนครับ
Bitazza
อืม
Bitazza ก็เปิดสำเร็จ Bitazza ก็แบบมีปัญหาสักพักหนึ่งก็เปิดสำเร็จแล้วก็ไปเปิด Bitkub เห็นปะ
อืม
มันเป็น Exchange ที่ถูกกฎหมายด้วยนะแล้วพอเราเปิดเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เราลงทุนละมันบอกเนี่ย
อืม อืม
you มันลงทุนสิแล้ว you ลงทุนโดยผ่าน Bitkub มันบอกว่าทีแรกจะทำ Bitazza แต่ Bitazza เหมือนว่าเขาจำกัดวงเงินการถอน
อืมครับ
มันก็เลยบอกว่าให้เรามา Bitkub เราก็บอกทำไม่เป็นเราทำไม่เป็นเพราะว่าถ้าเราลงทุน
อืม
Bitkub ปกติก็คือเราก็เอาเงินเราใส่ลงไปซื้อบิตคอยซื้อ Ethereum ถูกป่ะแล้วก็รอให้ราคามันขึ้นมันลงแต่อันนี้ไม่ใช่แบบนั้นเขาจะให้เราก็เอาเงินใส่ใน
เติมเข้าไป อืม อืม
Bitkub ก็คือเอาเงินจากบัญชีของเรานี่แหละสแกนใส่พอเงินเข้าไปปุ๊บเขาก็จะสอนเราเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะเป็น dashboard ทีละแผ่นทีละแผ่นส่งไลน์ต่อไปต่อมา
เหมือนมีสไลด์ให้ดู
สไลด์สไลด์ตกมาแล้วทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ชี้ให้ทำอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ให้เราอยู่ใน Bitkub เนี่ยให้เรา แลกก่อนแลกจากเงินบาทเป็นเงิน USDT มันจะอยู่ใน wallet ซึ่งเป็นเงินบาทเขาจะให้เราแลกเป็น
อ่า
Ethereum
อืม
พอแลกเป็น Ethereum เสร็จแล้วก็แลกเป็น USDT ได้
อืม
แน่ๆเห็นปะทีนี้มันก็จะให้เราคัดลอกรหัสเนี่ยส่งไปเข้าไอเว็บไซต์มูโลโป
อืมอืม
แล้วเสร็จมันก็จะมีกราฟกราฟกราฟขึ้นมาว่า buy short buy long มันก็จะบอกเราว่า
อืม
you buy short you buy long ชี้มาแบบสอนเราเหมือนจับมือทำเลย
อืม ครับ
ทำทำทำอย่างนี้ก็การลงทุนครั้งหนึ่งมันก็จะให้เรา buy short buy long อยู่2ครั้ง
อืม
ครั้งแรกก็ได้กำไรกลับมานะ เงินต้นเท่าไหร่จำไม่ได้เงินต้นน่าจะประมาณแบบ30,000กว่าหรืออะไรเงี้ยเงินต้นของเรานะแต่เราจะได้กำไรกลับมาประมาณ5,000เสร็จเรียบร้อยการลงทุนเสร็จเห็นว่าได้กำไรกลับมาเขาก็จะสอนว่าให้เราเอาเงินเนี่ยกลับเข้า
อืม
Bitkub
อ่า
พอกลับเข้า Bitkub เสร็จปุ๊บเราก็จะถอนจาก Bitkub เข้าบัญชีเราได้
อ่าก็คือเห็นตัวเงินจริงๆอืม
เห็นตัวเงินกลับมาในบัญชีเรามันน่าเชื่อปะ
อืม
เงินต้นของเราพร้อมกับกำไรที่ได้
อืม
นี่ครั้งแรก
ครับ
หลังจากนั้นก็คุยกันอีกคุยกันกุ้งงิ้งกุ้งงิ้งกุ้งงิ้งเหมือนเป็นคนคุยคุยกันอีกผ่านไปหลายวันมันก็ชวนลงทุนอีกก็ทำแบบนี้อีก
อืม อืม
แต่ทีนี้เราก็เริ่มสนุกแล้วก็เพิ่มเงินลงทุนตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเพิ่มไปเป็นแสนเหมือนกันอะเป็นแสนบาท
อืม อืม จากตอนแรก30,000
30,000ใส่เป็นแสนละตอนเริ่มโลภแล้ว
อืม <chuckles>
แต่ปรากฏว่าพอต้องถอนเงินจาก Bitkub เพื่อจะไปซื้อ USDT Bitkub จำกัดวงเงินการถอนค่ะ
อืม
<laughs> เขาจำกัดว่าเราถอนได้แค่ 1,500 เหรียญใช่ เราก็เลยอ่ะพอทำอยู่ตั้งนานมันก็เลยบอกอ๋อถ้าทางตอนนั้นน่ะเหมือนว่าอีมิจฉาชีพมันก็งงเหมือนกันนะ
อืมอืม
รวมแล้วครั้งที่หนึ่งที่เป็นเงินของ scammer ครั้งที่สองเงินเราเงินต้นกลับมากำไรกลับมาครั้งที่สามเงินเราเงินต้นกลับมากำไรกลับมาเราได้รวมประมาณ20,000ก็คือประมาณ600กว่าเหรียญ
ครับ อืม อืม
แล้วก็เสร็จหลังจากนั้นมันก็ชวนคุยกันเรื่อยคุยนู่นคุยนี่คุยทุกวันจนประมาณกลางเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเริ่มบอกว่า
อืม
you วันที่15เนี่ยจะมี node การลงทุนครั้งใหญ่
อืม
ครั้งเนี้ย you ต้องเตรียมเงินก้อนใหญ่ไว้เลยนะคุณจะได้กำไรมากมายเลย
อืม ครับ
แล้วก็บอกก้อนใหญ่ ขนาดไหนก็ยังต่ำ100,000 เหรียญทีนี้เริ่ม100,000 เหรียญแล้วเราก็เริ่มมา100,000
อืม
เหรียญกดเลิกเครื่องคิดเลขเฮ้ยมันเป็นล้านเลยนะ3 ล้านกว่าบาท 100,000 เหรียญแล้วสงสัยละแล้วตอนนั้นก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยฉันไม่ว่างไปต่างจังหวัดตอนนั้นก็จะเดินทางไปทำงานที่จันทบุรีมันบอกว่าไงรู้ป่ะ
อืม
you โอนเงินของ you อะมาเข้ากระเป๋าให้ I
อ่า
และ I จะลงทุนให้
อ่า
ลงทุนให้เสร็จ I จะส่งคืนเงินกลับมาให้กระเป๋าคุณ
อืม
เชื่อเหรอ
อืม
ก็ไม่เชื่อหรออยู่ๆเลยไปโอนเงินเข้ากระเป๋ามันทำไมแล้วก็เลยบอกเราก็เลยไม่คุยกับมันเลยมันส่งข้อความมาติ๊ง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 ได้เวลาลงทุนแล้วก็ไม่ตอบเราไม่เห็นเรื่องอะไรเราจะโอนเงินให้มันถูกปะอีกอาทิตย์ต่อมามันบอกว่าวันที่23ที่ผ่านมาเนี่ยจะมี
อืม
node การลงทุนครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งซึ่งครั้งเนี้ย I คือมัน I เตรียมเงินไว้300,000 เหรียญ you เนี่ยเตรียมไว้100,000 เหรียญและ I จะ top up ให้ you อีกหนึ่งเท่าเป็น200,000โอ้โหน่าสนใจป่ะอยู่ๆเราก็จะได้เงินมากขึ้นเลย
ฟรีๆเท่าหนึ่ง
ฟรีๆเท่าหนึ่งแต่เราบอกไม่ฉันจะลงพันเหรียญยังไงก็จะลงแค่1,000
อืม
เหรียญมันก็บอก you คิดให้ดีนะเราจะมีอนาคตร่วมกันเราต้องสะสมเงินเราก็แกตอนนี้จะเริ่มแล้ว เริ่มสงสัยแต่ก็แบบคุยกับเขาก็สนุกหน้าตาดี อยากจับแขนสักครั้งหนึ่ง
<laughs> ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะพี่ตาถ้าเกิดเทียบอะเดือนหนึ่ง2 เดือน
2 เดือนกว่าแล้วเริ่มคุยตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาไงพอกลางเดือน2
อืม
เดือนครึ่งแล้วก็อยากจะตอนนั้น คือระหว่างนั้นนะมีนัดกันนะว่าเดือนกันยายนเขาจะบินมาหาตอนนั้นเราก็ยังคิดว่าถ้ากันยายนได้เจอกันเนี่ยเราก็คงจะลงอ่ะถูกป่ะแต่ยังไม่เจอหน้าไงจนมันก็เริ่มบอกว่าทำไมยูเป็นคนแบบนี้ยูอะไรอย่างเงี้ยยูทำงานมาตั้งนานยูไม่มีเงินเราบอกไม่ไอ้ไม่มีเงินไม่มีเงินก็คุยแต่คุณจะเสียโอกาสไปนะก็จะโน้มน้าวว่าคุณจะเสียโอกาสอันมีค่าที่จะได้กำไรพอเราอ่ะชวนคุยเรื่องอื่นคืนนึงเราก็ถามเราตอนนั้นก็ดึกแล้วประมาณ
เริ่ม เขาสแปมข้อความ
4-5 ทุ่มเห็นไหมคุยกันทั้งวันทั้งคืน <laughs> ฉันเนี่ยคิดถึงคุณจังเลยฉันไม่เห็นหน้าคุณนานละเราอยากดูว่าเฮ้ยน่ามันมีตัวตนจริงหรือเปล่า
หมายถึง
you เซลฟี่ you ขนาดนี้ที่คุยกันอยู่เนี่ยมาให้ I หน่อย I คิดถึง you
อ่า
อยากเห็นหน้า you ก่อนนอนอะไรเงี้ยมันก็ส่งรูปมาให้ซึ่งรูปนั้นพอเด้งเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันเหมือนรูปที่มันเคยส่งมาให้เราตั้งแต่3 เดือนที่แล้วตั้งแต่คุยกันแรกๆก็เลยเอารูปที่เรา
อืมอืม
save เก็บไว้เนี่ยมาเทียบกับรูปที่ส่งมาใหม่ปรากฏว่าดูรู้เลยว่าถ่ายวันเวลาเดียวกันแล้วเอารูปมาเทียบ มึงหลอกกูแล้วแต่เราก็คุยปกติอ่ะฉันง่วงนอนละนอนเช้ามามันก็ติ้งมาอีกติ้งมาอยู่เตรียมเงินแล้วยัง
อืม <chuckles> ก็คือโฟกัสแต่เรื่องนี้แหละ
เราโฟกัสแต่เรื่องนี้แหละวันนั้นเราก็เลยส่ง
อืม
บัตรประชาชนที่เขาส่งมาให้แล้วก็พาสปอร์ตไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบอยู่ในวงการอะไรเงี้ย
ครับ
เช็คให้หน่อย ปรากฏเช็คแล้วเนี่ยบัตรประชาชนที่ส่งมาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นคนจริงๆเป็นคนที่มีชื่อนามสกุลจริงๆที่อยู่จริงๆในเมืองเซี่ยงไฮ้ของจีนจริงๆเลขบัตรประชาชนก็คือตรงหมดเลยมีตัวท้ายตัวเดียวของต้นฉบับเขาเป็นเลข2ก็เปลี่ยนเป็นเลข 3พาสปอร์ตก็ทุกอย่างเหมือนจริงเลยเพียงแต่แถบด้านล่าง
ครับ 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 อืม
ปีเกิดไม่ตรงกันพอเราเช็คเรารู้ละเราแอบรู้ละเราก็เลยเลิกคุยก็เลยตัดการติดต่อ
อืม
บล็อกเฟซมันไม่คุยไปเลยแต่ว่ายังไม่ได้บล็อกไลน์พอมันรู้ว่าเรารู้ละมันเริ่มทวงเงินละมัน เริ่มทวงเงินละเมื่อไหร่ you จะคืนเงินทวงไลน์มาทวงเงินสองสามเนี่ย
อืม อืม
เราก็เลยบล็อกไลน์
ครับ
บล็อกไลน์แล้วก็เฉยๆไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าเงินเราได้ไปแล้วบล็อกไลน์ปรากฏว่าเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
อืม
มันใช้บัญชีอื่นใช้ account อื่นมาคอมเมนต์ทวงเงินเราใน Facebook ของพี่ก็คือพี่ก็จะโพสต์ประจำโพสต์ปุ๊บ
อืม มีโพสต์ประจำ
แล้วมันก็จะมีช่องคอมเมนต์มันก็จะไปตามคอมเมนต์
ครับ
you ขอเงินคืนขอเงินคืน
อ่ะ
แล้วก็บล็อกบล็อกบล็อกไปแล้วมันก็เข้ามาใน inbox ใช้ account อื่นเข้ามาทวงเงินทวงเงินทวงเงินอะไรเงี้ยนี่แหละแล้วพอล่าสุดพอทวงเงินทวงเงินเราก็แจ้งไปทาง
อืม อืม
Facebook ก็ปิดบัญชีไปปิดไป3บัญชีละ
อืมครับ
แล้วก็ขู่ด้วยขู่จะแฉ
ครับ
มันบอกว่าไอมีข้อความที่คุยกับคุณเนี่ยเป็นข้อความ flirt กันเลยนั่นเนี่ยอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืม
ถ้าแฉอย่างมากก็คุยกับผู้ชายแล้วยังไงอ่ะฉันเป็นคนโสดอ่ะฉันไม่ได้มีแฟนฉันไม่ได้มีสามีฉันคุยกับผู้ชาย
อืม <chuckles> เดี๋ยวจะโน้ตให้ดูเองเลยก็ได้
ถูกฉันคุยกับผู้ชายแล้วผิดตรงไหนอะไรกันเราไม่กลัวมันเนี่ย
ครับ
วันนี้มันก็เลยเปลี่ยนวันนี้เพิ่งส่งมา
ครับ
เปลี่ยน แนวละบอกว่าถ้าคุณเป็นคนดีคุณควรจะคืนเงินให้ฉันเพราะว่าฉันเนี่ยถูกบริษัทตีเนี่ยมาใช้คำว่าตีโดนตบโดนตี
อา
ถ้าคุณไม่อยากเห็นคนที่จะต้องตายเนี่ยคุณเนี่ยถืออ้อนวอนละเริ่มอ้อนวอนละ
อืมอืม อืม
นี่แหละ
ไปทางค้ามนุษย์เลย
ไป คิดว่าถ้าเห็นล่าสุดเนี่ยไปทางค้ามนุษย์ละเหมือนมันก็บอกว่า
อืม อืม
เขาก็เขียนว่าเขาไม่ได้อยากมาทำงานอย่างนี้หรอกเขาถูกบังคับให้ทำเหมือนเป็นแนวค้ามนุษย์ละก็เลยทำให้เราอ๋อ
อื ม
มันก็คือแก๊ง Scammer นี่แหละ
อืม
แก๊งอื่นๆที่แบบหลอกทางไลน์เนี่ยมันคือการจ่ายเงินแล้วเข้าบัญชีม้าแต่อันเนี้ยเราจ่ายเงินผ่าน
อืม
Exchange ที่ถูกกฎหมายแล้วก็โอนไปโดยการคัดลอกรหัสถูกปะ
อืม อืม
อันเนี้ยเงินมันไปเข้ากระเป๋าอะมันเหมือนว่าไปเข้ากระเป๋าหนึ่งแล้วก็ออกไปกระเป๋าหนึ่งคือเหมือนพวกคริปโต
อืม อืม
พี่ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปถาม ChatGPT
อืม
เพิ่งถาม บางทีเราก็หละหลวมแล้วน่าจะถามเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะ
อืม
เพิ่งถามก็ไปถาม ChatGPT ตอบมาหมดเลยว่ามูโลโปเนี่ยเป็นเว็บไซต์หลอกลวง
อืมมีข้อมูลหมด
ซึ่งเคยมีข้อมูลหมดมีข้อมูลหมดและ ChatGPT ก็บอกว่าคุณมีลิงก์รหัสไหมคุณส่งลิงก์รหัสมาให้ฉันฉันน่ะจะตรวจสอบได้
อืม อืม
เราก็เลยส่งลิงก์ที่เราเก็บไว้ให้นะ ChatGPT บอกมาหมดเลยว่าเงินเนี่ยมันไปกระเป๋าไหนเงินเราพอเข้าไปปุ๊บมันกระจายไปกระเป๋านี้กระเป๋านี้นี่
อืม ก็จากทั้งหมดเหตุการณ์ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ามันมาอ้อนวอนพี่ตาแทนแล้ว
มันมาอ้อนวอนจากขู่
ซึ่งพี่ตา อืม
ว่าจะเอาแชทมาแขเราประสานกับทางกลต.
ครับ
ประสานกับ Facebook
ครับ
ปิดบัญชีที่มันขู่จะแฉระบบละทีนี้มันก็เอาบัญชีอื่นมาละ
ขู่เราอืม อืม
มาอ้อนวอนละ
อืม
ว่าถ้าเราไม่คืนเงินอ่ะ มันจะตาย
ถ้าเกิดในมุมมองแบบคนที่เขาไม่ทันไงพี่ตามันมีทริคหรืออะไรที่พอจะมองออกไหมพี่ตาว่าแบบนี้แม่ง scam แน่
มองยากมากนะ เพราะจริงๆเราสงสัยตั้งแต่แรกเราตั้งใจจะไม่คุยตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ พอเขาแสดงความจริงใจนะส่งบัตรประชาชนอะไรเงี้ยแล้วก็การพูดของเขาเนี่ยการพูดคุยเนี่ยมันเหมือนเป็นคนที่ใส่ใจเราจริงๆอ่ะ
ๆอืม
ถ้าเราคุยกับคนที่แบบไม่ใส่ใจจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่าเขาจะจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเราไม่ได้
อืม
แต่นี่เขาจำได้เลยว่าเขาเคยคุยกับเราว่าเออเนี่ยมันยากมากผู้หญิงมีโอกาสหลงง่ายมาก เราบอกตรงยอมรับว่าบางช่วงอ่ะก็เคยหลงบางระหว่างที่คุยนะบางช่วงก็เคยเชื่อ ว่าเฮ้ยหรือเขาจะจริง
อืม
จิตวิทยาสูงของเขาเนี่ย มันทำให้เราเชื่อได้ง่ายๆคือตัวเองเนี่ยขนาดบอกตัวเองว่าอย่าเชื่ออย่าเชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยคนที่ไม่เคยเจอกันเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่จะมาคุยกันแบบหวังดีแต่หลายครั้งที่เชื่อที่สุดแล้วพอเราอ่ะ ไม่ยอมเป็นเหยื่อให้มันตกที่เราก็เหมือนกับว่า หลอกมันได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันอาจจะหลอกเรายังไม่สำเร็จก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
พอต้านเล่าเรื่องนี้ออกไปหลายคนบอกว่าอยากเจออย่างนี้จังเลย
อืม
มาถึงจะได้อย่าประมาทอย่าเสี่ยงเพราะว่ามันอาจจะเอาจากคุณตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้
อืม อืม
มันอาจจะเอาจากคุณตั้งแต่ครั้งที่สองก็ได้แล้วมันหลอกคุณไปเลยถูกปะหลังจากที่ตั้มบอกออกไปเนี่ยเล่าออกไปเนี่ยมีคน
อืม อืม
inbox มามีคนเล่าว่ามีผู้หญิงที่สูญเสียเนี่ยเป็นหลักล้านเนี่ยเยอะมากนะหลายคนนะแล้วคนที่สูญเสียเนี่ยจะไม่กล้าเล่าเพราะว่าอายถามว่าถ้าวันเนี้ยตั้งเสีย
อืม
20,000 ตั้งก็ไม่กล้าเล่า
ครับ
เพราะว่ามันเป็นนารากรเนี่ยแก่ป่านนี้แล้วยังจะไปหลงผู้ชายอีกเหรอถูกปะเสียเงินให้ผู้ชายเราจะไม่กล้าเล่าแต่นี่บังเอิญว่า
อืม ครับ
เราอะเราไม่เสียเราได้เราถึงกล้า
อืม
ออกมาเล่าเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงว่าจะไปหลอกจาก Scammer ไม่มีทาง
โอเค
ไม่มีทาง